Team match, let's go.
First point for the red team!
เจ็บนะ ไม่ชอบเจ็บ
Cover me!
บ้านเรามา
Expired!
เจ็บนะ ขวา
ลง
อืม สี่เก้า ซ้ายตัว
Dead! Reloading! Cover me! Expired! Reloading!
เจ็บ เจ็บจัดเลย
อืมอืมโดนหลังแต่เมื่อกี้ timing มันบวกบ้านแล้วนะเข้าบ้านแล้วนะ แต่ก็ส่วนน่องกันเพลินเลยแค่สองที่ตรงนั้น ซ้ายพี่มา
สุดจัดอะเรา
อีกอย่างของเราแม่งน้อยจัดกว่าเมื่อกี้เนี้ย จะบวกจะทำอะไรแม่งโคตรช้าเลย
อุ้ย อืม ยาเนี่ย
ฮะ
ยากจัด
อืม
ยาไม่มี
เจ็บมาก
ซ้ายตัวหนึ่ง
ขวาด้วย โอ้ยิงไม่โดนเลย แตก
โอ้โห เพิ่งจะโผล่ก็แบบจะตายแล้วอะ
อืม เฮ้ย ตัวมันกระตุก <laughs> เฮียชอบอะ ตัวมันโคตรว้าวเลย
ขวาตัว ขวาเจ็บนะ
ชอบเดิมนะ
เนี่ยมัน มันยังไม่โผล่เลยมันยิงผมแล้วอะไอช็อปอะเมื่อกี้
<laughs> ตัวว้าไปแล้วอะ
โอ้โห
Killing spree for the red team! Killed! Cover me!
ไม่เจ็บ
Reloading!
สวย
Cover me!
สวย
Clear!
ตรงนี้
Enemy down!
ลูกพี่หมด
หลังนะพี่แวนลอง
Reloading!
อืมได้แล้ว
ไม่เจอมุมอร่อยก็ยังถือว่าอยู่ง่ายขึ้นอยู่
อืม
No mercy!
อีกตัววะ
รถไฟ
โหลด
เพื่อจะสิ้น
The red team
เพื่อ
is in the lead.
หน้าหลังเลย
โอ้
อ่า ดรอปสวน อ่า <laughs> อีสอง
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
ตัวละครแปลก
หลังตัวนึง
ๆโอ้ ใช่ยิงซ้ายโดนขวา
I need a weapon.
เจ็บแล้วพี่
ตัวละครมันเดินแปลกๆปะ เองว่า เดี๋ยว
ไม่รู้รู้แต่แบบ ยังไม่โผล่มันก็จะตายผมก็จะตายแล้ว
Expired!
เฮ้ยเออเออเห็นละอืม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 มันวาร์ปมันวาร์ป
เนี่ยเห็นปะ <laughs> ว่า
มันวาร์ป
Dead!
ตัวละครมันเดินแปลกมาก
มันวาร์ป
Cover me!
นะเฮีย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
Reloading!
ไปหาเองละเอ้า
เฮ้ยโอเค
Enemy down!
แบบมาเป็นช็อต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 เลย
เฮ้ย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 โอ้โหมึงโคตรโกงเลยช็อป เฮียมึงยิงงี้ใครจะไปสู้มึงได้วะน้อง
ก็ว่าแล้วแต่มันยังไม่โผล่มันยิงผมเลยที่ผมบอกตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไรหรอก ชอบเจ็บแล้ว
โอ้โหยิงแม่งยากใช่ไหม
Expired! Cover me!
หัวแตกแล้ว
Nice shot!
ขั้นสูง
Dead! Reloading!
นั่งอยู่ข้าง
Cover me!
โอ้ยอมยอมแล้วช็อป
สู้ไม่ได้หรอก
เนี่ยเนี่ยดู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 วาร์ปดิ
Kill!
ตัวเนี่ย
อยู่กลางอยู่กลาง
ขวาตัวนี้ เวียมันไถมันไถมันไถเอ้าโดนดรอปสวน <laughs> แต่เมื่อเมื่อกี้อะไอเห็นเห็นป่ะว่ามันจะบอกไงวะ
Great! You're about to win!
โดน ระเบิด อะมันทำไมแจ้ง
The blue team is about to win!
เตือนระเบิดวะ
ก็แจ้งเตือนนะดิ มันแจ้งเตือนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่แบบหมายถึงว่าห้องซ้อมมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยหรอดูว่า
ขึ้น ขึ้นนะ
แต่เมื่อกี้ขึ้นเลย ขวาแปดห้าคุณด้วย
เฮ้ยช็อป
Target down!
เฮีย
Kill!
มันว้า
คนน่ากลัวครับอะ
ไอ้เวฟเจ็บ
Dead! Reloading!
<laughs> ตัวเดียวพี่เวียดิ
สแนปหายหมดแล้ววะดิ
Cover me!
มันไม่มาเอาอะดิ
Blue team victory!
Reloading!
สมัยกันนี่หว่า
ในทาย